สวัสดีครับ คุณที่รักยิ่งทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแบกหำนำเที่ยวกับดีเจโอมเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เราจะขึ้นไปที่น้ำหนาวกันนะฮะ เป็นคลิปสั้นๆครับที่จะพาคุณท่องเที่ยวนะฮะ ตอนนี้ ขั้นตอนแรกเดินทางไปสะพานห้วยตองก่อนอันดับแรกเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ขับรถกันมาแบบชิวๆไปเรื่อยนะฮะ แวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับ นะฮะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับ มาจอดมาขายสินค้าทั้งน้ำดื่ม นะครับ เพื่อรอนักท่องเที่ยวมาเยือนนะฮะ ก็ ผมมาในช่วงเวลาประมาณสัก สิบโมงเช้านะครับ นี่ก็มาสำรวจสะพานห้วยตองกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดินทางกันต่อ ไปแบบชิวๆนะฮะ เจอน้องๆด้วยฮะข้างทาง
โอมเพชรบูรณ์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ อ่ะ เขาเรียกว่าที่จุดชมวิวถ้ำผาหงนะครับซึ่งตัวถ้ำเนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับผมไม่กล้าลงไปเพราะมันสูงมากเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว ผมจะให้ดูวิว สูงมากครับอยากจะบอกว่าสูงมากตอนนี้เราขึ้นมาประมาณเกือบ หลายขั้น ยอดกว่าแล้วล่ะนะฮะ
อันอันอยูมงหุ่นกับอะไรเด้อเดี๋ยวนี้
นี่ฮะ สูงมากครับแล้วลมเย็น แล้วแรงด้วยนะฮะ
หลังจากที่เราชมวิวนะฮะที่ถ้ำผาหงเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินลง ตอนขึ้นเนี่ยอยากจะบอกว่าร้อนมากแล้วมันชันนะฮะ ตอนลงเนี่ยก็โอเคสบายหน่อยนะฮะ มีลมมาพัดด้วย แล้วมันจะวิววิวหน่อย ผมขึ้นไปนะฮะ บางทีผมไปเจอดอกไม้นะฮะ พวงมาลัยวางไว้ด้วยนะครับ เราก็เดินลงมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ไปดูไปเจอหวยด้วยนะครับ โคนต้นไม้ แวะพักกินข้าวกันก่อนนะฮะ เอาแรงก่อนที่ปากทางนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะฮะ ก็อาหารไม่มีอะไรมากมายนะฮะ เอาแบบลาวๆบ้านๆนี่แหละนะฮะก็เป็นหน่อไม้นะครับ เป็นแจ่ว เป็นผักลวกนะฮะ เป็นเนื้อทอดนะครับ โอ้ อร่อยกันไป หลังจากที่เราพักผ่อนนะฮะ แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ มาที่แกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับ โอ้โห บรรยากาศนี่สุดเย็นอลังการนะฮะ ผมไม่คิดว่าน้ำหนาวนะครับ จะมีสิ่งดีๆ Amazing ซ่อนอยู่นะครับ ไปนี่เลยนะฮะ บรรยากาศนี่นะครับ มาทางวัดโคกมนนะฮะ เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมาถึงจุดชมวิวนะฮะ แล้วก็จะมีน้ำตกมีสายน้ำนะครับ มีไผ่ ซึ่งตอนนั้นกำลังสร้างทางอยู่ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆนะฮะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ดี ดีคือผมไม่มีภาพมุมสูงไง ถ้าผมมีโดรนเนี่ย น่าจะเห็นมุมสูงของแกรนด์แคนยอน แล้วก็มีน้ำตกสายธารไหลลงมา ตื่นตาตื่นใจมากๆครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวให้สัมผัสบรรยากาศนะฮะ ทุกอนูทุกธรรมชาติเลยนะฮะ นี่คือแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวครับ เป็นหน้าผาสูงแล้วก็ลมพัดโอ้ยแต่ก็แอบหวั่นๆกลัวนิดนึงนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ถ่ายรูปเช็คอินบรรยากาศนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์นะครับ ที่น้ำหนาวของเรามี ฉะนั้นใครที่ว่างอยู่ต้องไปดูต้องไปชมกันหน่อยนะครับ ว่าของดีน้ำหนาวเราก็มีอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับ และก็จุดสุดท้ายไฮไลท์นะครับของวันนี้ก็คือการเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่ สาวเพียบครับนะครับผมเน้นที่สาวนะฮะไม่ค่อยเน้นบรรยากาศเท่าไหร่ <laughs> ล้อเล่นนะฮะน้ำตกตาดใหญ่ครับเป็นน้ำตกหนึ่งที่อยู่ในเขตนะฮะน้ำหนาวนี่ถือว่าใครไม่มานี่ถือว่ายังไม่ถึงน้ำหนาวเลยนอกจากข้าวหลามแล้วฮะ น้ำใสไหลเย็นมากๆครับผมมาในช่วงน่าจะเป็นหน้าแล้งนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะโอ้โหใสเย็นแล้วเป็นธารหลายๆชั้นนะครับใครที่มาแล้วจะต้องเดินลงมาดูนะฮะว่าดูสิฮะว่าความเย็นแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับในช่วงหน้าแล้งอย่างนี้บรรยากาศดีครับอาจจะร้อนสักนิดนึงแต่ก็ดับเย็นได้ดูสิฮะ feel ขนาดไหนฮะก่อนจะมาน้ำตกนี่ผมหมดหลายกระป๋องเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูสิครับนะก็อยากจะให้มาจริงๆผมอยากจะเก็บรายละเอียดมากกว่านี้ด้วย memory มันเต็มก่อนนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องเดินทางกลับนะฮะนี่น้ำตกหาดใหญ่เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมจะไปเก็บภาพมาให้ได้ดูกันชัดๆเลยวันนี้แค่ Amazing แบบจิ้มจิ้มน้ำจิ้มกันก่อนนะฮะดีดีนี่คือบรรยากาศนะครับในการบุกป่าฝ่าดงนะฮะตอนสุดท้ายเราจะไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์แต่ปรากฏว่าเท้ามันเล็กมากนะครับไม่ได้ถ่ายดูเพราะ เพราะว่าเราเดินทางกันเหนื่อยมากนะฮะกับการเดินทางทั้งวันเลยเดี๋ยวมีโอกาสนะครับคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันให้ดีแบกหำนำเที่ยวนะครับ